ตาล แกเป็นยังไงบ้างเนี่ย เจ็บมากไหม
หายไวๆนะคะพี่ตาล สวัสดีค่ะพี่นุ้ย
ยายอ่อน แกมาที่นี่ทำไม แล้วนี่ แกใส่ชุดดำ เอาดอกไม้จันทร์บ้าๆนี่มาทำไมฮะ น้องชายฉันเนี่ยยังไม่ตุยซะหน่อย
ใจเย็นๆสิคะพี่นุ้ยที่นี่โรงพยาบาลไม่ใช่เหรอคะ ฉันก็มาเยี่ยมอดีตสามีเก่าของฉันไงคะ
หยุดเลยนะ แกมาทางไหน แกก็กลับไปทางนั้นเลย อีตัวกำลังกินี
ถึงพี่นุ้ยจะไม่อยากให้ฉันมาเนี่ยแต่ฉันว่าพี่ตาลเขาอาจจะอยากให้ฉันมาก็ได้นะคะ
ออน อย่าทำแบบนี้เลย ผมขอร้อง
พี่ตาลพี่ก็บอกพี่นุ้ยเขาไปสิว่าพี่อยากให้ฉันมาหา
ไอ้ตาล นี่แกคิดบ้าอะไรของแกอยู่ แกถึงได้ให้เมียเก่ามาหาแกเนี่ย แกบ้าไปแล้วหรือไง แกเคยนึกถึงเตยบ้างไหมว่าเตยจะรู้สึกยังไง
โอ๊ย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  มีการเห็นอกเห็นใจน้องสะใภ้ด้วยอะ ทำไมไม่เหมือนกับตอนที่หนูเป็นน้องสะใภ้พี่นุ้ยเลยล่ะคะ
อีตัวกาลกินี แกไปเลยนะ ใส่หัวออกไปเลยนะ
ออน ผมว่า ออนกลับไปก่อนนะ
ฉันกลับแน่ ขืนฉันอยู่ต่อเนี่ย พี่นุ้ยคงได้ชักตายแน่ๆเลยอะ โอ๊ย นี่ค่ะ ขอให้น้องชายของพี่หายไวๆนะคะ
อีบ้า อีนี่มันหน้าด้านจริงๆเขาเลิกแล้วยังจะมาอีก
พี่นุ้ยหนูขอตัวก่อนนะ
ตาย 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 เดี๋ยวก่อนสิตาย ไอ้ตาล ตายก่อนแล้วเนี่ยเห็นไหม แกเนี่ยรีบโทรหาเตยให้กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่อะ ผมง่วง ผมจะนอน
ไอ้ตาล แกทำไมโง่อย่างนี้เนี่ย
ฉันไม่เคยคิดร้ายกับใครก่อน สำหรับพวกแกแค่นี้น้อยไปด้วยซ้ำ
นี่ ทำไมแกไม่ซักกางเกงในให้ฉัน
พี่นุ้ยคะ แต่มันไม่มีใครซักกางเกงในให้กันหรอกนะคะ
ที่ฉันให้แกเข้ามาอยู่ในบ้านหลังเนี้ยเพื่อให้แกเข้ามาทำความสะอาดบ้าน แล้วก็มาลองมือลองตีนให้กู จำใส่สมองไว้ด้วย ออกไปเลยนะออกไปจากบ้านฉันเลยเลิกมาเกาะน้องชายฉันกินได้ละ แกเนี่ยปล่อยให้น้องชายสุดหล่อของฉันเขาไปเจออนาคตที่ดีกว่าแกเหอะ ออกไป ไปสิ
อ้าว พี่นุ้ยกับน้องสะใภ้นี่
แกมาทำอะไรแถวนี้
แกนี่มันด่าด้านจริงๆเลยนะ
ใช่ น้องฉันเนี่ยเขาไม่เอาแกแล้วแกก็ยังจะมาหาเขาอีก หน้าไม่อาย
ฉันไม่อายหรอกค่ะ เพราะว่าฉันเนี่ยก็หน้าด้านพอๆกับพี่นุ้ยนั่นแหละ คำพูดเมื่อกี้ฉันจะถือว่าเป็นคำชมแล้วกันนะคะ
แกเนี่ยเลิกเรียกฉันว่าพี่ได้แล้วนะ เพราะว่าแกกับน้องชายฉัน ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้ว
ใจเย็นสิคะพี่นุ้ย เดี๋ยวไมเกรนพี่จะขึ้นนะคะ ฉันเป็นห่วง วันนี้เนี่ยฉันไม่มีเวลามาเถียงกับพี่หรอกนะคะ ฉันยังมีงานมีการที่ต้องทำอยู่ ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ขอทางหน่อยค่ะ
อีออน พี่นุ้ย นี่พี่ตายังติดต่อกับเมียเก่าอยู่เหรอคะ หนูไม่ยอมนะคะ
เตยเชื่อพี่นะตาลเขาเนี่ยไม่อะไรกับอีนี่แล้วแหละ เชื่อพี่นะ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  ป่ะเตยพี่ว่าเราเนี่ยเข้าไปเยี่ยมตาลเขาดีกว่าใจเย็นก่อนนะ
พี่เข้าไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวหนูขอแวะซื้อของกินให้พี่ตาลหน่อย
จ้ะ ไม่เยี่ยมหรอก โง่ถ้ามึงไม่มีเงินนะกูก็ไม่เอามึงเป็นน้องสะใภ้กูเหมือนกันแหละ ตาล แกหายไปไหนมาเนี่ยแกยังไม่หายดีเลยนะ
ไปห้องการเงินมา พี่นุ้ยมีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่พี่รู้ไหมว่าฉันกับพี่นุ้ยไปเจอกับใครมา
พี่จะรู้ได้ไงล่ะ
พวกเราเนี่ยไปเจอยายอ่อนมาแถวๆหน้าโรงพยาบาลนี่แหละ
ออนมาเหรอครับ
นี่ พี่จะดีใจอะไรขนาดนั้นน่ะ พี่อย่าบอกนะว่าพี่ยังไม่ลืมเมียเก่าอ่ะ
พี่นุ้ย ถ้าพี่ไม่มีอะไรแล้วงั้นผมขอตัวออกไปข้างนอกนะครับ อยู่แต่ในห้องมันน่าเบื่อ
พี่นุ้ย
อย่าให้ฉันรู้นะว่าแกไม่ลืมเมียเก่า
ออน
อ้าวพี่ตาล เป็นไงบ้างสบายดีไหม
ก็ เรื่อยๆแหละ แล้วนี่ ออนมาทำอะไรแถวนี้เหรอ
อ๋อพอดีว่าฉันมาคุยงานกับลูกค้าแถวนี้น่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ พี่เป็นยังไงเนี่ย ช่วงนี้ พี่ดูเครียดๆนะ
ก็นิดหน่อยอะ เตย เขาเลิกกับพี่แล้วนะ
ทำไมอ่ะ ฉันก็เห็นว่า เขารักพี่จะตายไม่ใช่เหรอ
ก็ตั้งแต่เตยมาอยู่บ้านพี่ เขาขี้เกียจ เขาไม่ทำอะไรเลย จน
เตยจะให้พี่ซักอะไรให้เนี่ยพี่ซักได้หมดเลยนะ แต่ชุดชั้นในของเตยเนี่ยเตยเอากลับไปซักเองเถอะพี่ซักให้ไม่ได้หรอก
ทำไมจะซักให้ไม่ได้ขนาดแม่ฉันยังซักให้เลยชุดฉันแค่เนี้ยพี่ซักไม่ได้หรอ
เตย มันไม่มีใครซักชุดชั้นในให้กันหรอกนะ พี่ไม่ไหวแล้วนะเตย งั้นเตยเนี่ยก็เอากลับไปให้แม่เตยซักให้เถอะ
อย่ามาเถียงนะ
เตย ทำแบบนี้กับพี่สาวพี่ได้ไง
ทำไมกูจะทำไม่ได้มากกว่านี้กูก็ทำได้
เตย แล้วนี่จะไปไหน
กูจะกลับบ้านกูไม่อยากอยู่กับครอบครัวเฮงซวยแบบนี้ละเราเลิกกันเถอะ
ตาล พี่ขอโทษนะ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะพี่เองอะ พี่ขอโทษจริงๆนะตาล
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วนี่ ออนมีแฟนหรือยังอะ
เมียจ๋า
นี่ไงคะ สามีฉันมาพอดีเลย
ขอโทษทีนะที่พี่มาช้า
ไม่เป็นไรค่ะ พี่ตาลคะ นี่พี่ปังนะคะ สามีออนเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้างั้นเราไปกันเถอะค่ะ
ไปครับ